สำหรับ แฟนๆทางบ้านนะครับ ก็ขอต้อนรับด้วยนะครับ อาจจะงงนิดนึงว่าทำไมวันนี้เรามาเที่ยง ก็คือรอบรอบ main event นะครับ ในรอบสามสองเนี่ยเสาร์อาทิตย์เราจะเริ่มเที่ยงนะครับ
ครับ
เริ่มเที่ยงแล้วก็บ่ายสองแล้วก็สี่โมงเย็น
แล้วก็หกโมงเย็น
แล้วก็หกโมงเย็นนะครับ
รอบสองคนนี้ก็สี่คู่
ครับ
สี่รอบ
ครับ
รอบละสี่คู่
ครับ สำหรับวันนี้ก็จะแข่งทั้งหมดก็คือรอบสามสอง
ครับรอบสามสองคนอย่างเดียว
อ่าจนจนได้สิบหกคนก็จะไปแข่งในวันพรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้สิบหกคนก็จะเริ่มเวลาเที่ยงนะครับ
เที่ยงครับ แล้วก็
อย่าไปถึงรอบชิงเลยครับ
ชิงเราก็จะชิงสองทุ่มครึ่ง
ประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับก็
ครับ
นักกีฬา พรุ่งนี้ ก็ต้อง ฟิตร่างกายให้ดีครับ
ครับ วันนี้ใครชนะใครชนะรอบนี้ต้อง
ชนะก็กลับบ้านพักผ่อนเลยครับ
กลับนอนเลย
แต่ส่วนใหญ่นักกีฬาส่วนใหญ่เล่นประเภทหกแดงนี่ ไม่ค่อยมีปัญหาครับ
ครับ
รอบสิบหกคนถึงชิงแข่งกันแค่ สี่รอบนะครับ
ครับ
ไม่ค่อยมีปัญหาไม่ผมไม่เห็นนักกีฬาจะเหนื่อยเท่าไหร่นอกยกเว้น อดนอนมาเลยครับถ้าอย่างนั้นเหนื่อยแน่แต่ถ้านอนปกติคือเขา
ครับ
เรื่องธรรมดาครับ เพราะปกติเวลาเล่นหกแดงก็ เล่นกันทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
<laughs> หลายเฟรม
แต่แต่ section หนึ่งเราก็ระบบสามในห้านะครับ
ครับ
มันก็ก็ค่อนข้างจะเป็นเกมเร็วนะครับ ตรงนี้
ครับ ก็จบรอบนึงก็ได้พักนะครับไม่ได้แข่งต่อเนื่องครับ
ครับ
นั้นสบายมากครับนักกีฬา อาชีพส่วนใหญ่ก็ ถือว่าเป็นเรื่องชิวๆ
ครับ
ขนาดบางท่านอดนอนมาก็เห็นก็ยังแทงได้ปกติเฉยๆเลย
ครับ อ่า
คุณเมษาก็เบรกไปสิบหกแต้มนะครับ อันนี้
แต่
แดงติดชิ่งหมดเลยครับสามลูก
ก็ยัง ถือถือว่าถือว่าค่อนค่อนข้างจะไม้เดียวยากนะตรงนี้
ครับ
ถ้าถ้าได้นี่ถือว่าค่อนข้างจะฝีมือเลยแหละ
ได้ครับ ทำได้ครับเมษา
ลูกนี้น่าจะ follow อ๋อเบิ้ลแล้วครับ
อ๋อ จะเอาไปเบิ้ลเลยครับ
ขอต้อนรับน้องบอย Fino ด้วยนะครับ นี่แหละฮะ
อืมลูกเบิ้ลเหมือนลูกจอครับ
ถ้าคนถ้าคนที่เล่นเล่นชำนาญ ในเรื่องของเกมหกแดงจริงๆเนี่ย
ครับ
ลูกเบิ้ลเนี่ยก็คือเป็นเป็นลูกที่สามารถต่อเบรกได้
ครับ
นะครับ ดูที่ follow มา โอ้โห
สวยงามครับ
พอดีครับ
มีวางขาวไว้ดีมากนะ
ครับ ถือว่าลูกนี้ถ้าถ้าจะเดินขาวขึ้นมาก็ไม่ต้องออกแรงอะไรมากเท่าไหร่ เนี่ยฮะ แกแทงไซส์มาเลยครับ แม่ ลูกนี้ ก็มีช้อยเลือกระหว่างช็อกกับเขียวนะครับ
จะต่อเบรกหรือจะตบละกันก็ได้ครับ
แม่ดูแล้ว
แต้มนำเยอะครับ
น่า น่าจะเล่นเขียวนะครับ เขียวสตัน แนบชิ่งเข้ามานะครับ
ขาวอยู่ไหนครับ
แม่
แม่
สวยครับสวยครับ
ก็ช่องชายเล็กครับ
แม่ลูกติดชิ่งไหมครับพี่ต้องดูเหมือนน่าจะติดนะ
มันติดชิ่งครับน่าจะติดชิ่ง แต่ก็ไม่ใช่ลูก ง่ายสักทีเดียว
สวัสดีคุณบาสด้วยนะครับ คุณบาสบอกว่าดูจอทีวีชัดมากเลยครับวันนี้
ครับผมครับ